กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บุ๊กมาหน้าตาพี่น้อง บุ๊กมาหาตากับเมีย ยังเงินเก็บเฮ็ดให้ ให้มาฝากตาแกงเที่ยงพี่น้อง ตากับเมียเพิ่นมาเฮ็ดเที่ยงหน้าว่าซั่น มาเบิ่งพี่น้องว่าฮอดไสแหละ แล้วดะบ่เฮ็ดแนวใดเนาะ บุ๊กออกมาหาตากับเมียฮอดหน้าพี่น้อง มาไปกับน้ำมันเบิดกลางทาง จอดรถไว้อยู่ผู้ อู้ <coughs> อยากให้พอกินข้ามขี่รถผู้จักเติมน้ำมันพี่น้อง โอ้เพิ่นมุงสังกะสีบัดนี้ เออ สิมานอนพี่บ่
เฮ็ดกระโทมก็ได้
เออไปแต่อยู่เด้
อยู่แล้วก็นั่ง
แม่น
มามากิน
คักคัก เนาะ
เออไปน้อง
ใครกว่าเก่าพี่น้อง
ปีกายนี่จำได้นะ
เฮือนเขาเจ้าว่าพอน่ะ
สวัสดีพี่น้อง เฮ็ดเถียงนาเถียงเขาเจ้าเฮ็ดเถียงเขา
อืม
โอ้สิเมื่อแล้ว
เกี่ยวว่าเป็นนั่น
สิเมื่อแล้ว
เขาก็บ่ได้ถือ
มือซื้อขาวมาสามเลย
ค่ะ
ประเทศนางฟ้าไม่แกงกินเถียงปียังวะ
โอ้ยเถียงมามันก็คันถือมาก็ลานมานำแหละ
นัดไปของโรงเรียนบอกวิ่งได้ค่ะ
หมอน่ะเพิ่นให้บ่เห็น
ป้าโท พื้นบ่แม่เอาไว้ดังเนาะ ไปแต่อยู่แต่เศร้ากว่าเก่าแล้ว
ให้กว่าเก่าบ่
แม่อาเฮ็ดยังเงินเก็บมาให้
ขอบใจเอ้ยดีแห้ง
อันนี้ก็ยังสิได้มากไหม
ถ้ากินก็ดี
แปลงบ่
แป้งงัดออกตัวใดมันบ่ไปตามงัดออกหมด ตอกหมด
อ๋อ
ใจเด้อ
ใช่ไหม
นี่นะเฮ้ยมองไว้ในอยู่แนวกินกับคัก
ผู้ใหญ่เราเห็ดว่าเสานี่ เราไหวถูไหวไหวยังไม่กินเลย
แม่น
พวกพี่แดกก็เบิด ยานแบะ
โอ้
ไม่ใช่ว่ายานแบะขึ้นเมื่อกับคนบ่อยู่
ได้เมียใหม่นี่ชีวิตเปลี่ยนนะเลยเนาะ
เออ แม่นบอก
เที่ยงก็ได้รังใหม่
เออทำงาน
ที่มันก็จะเอามานอนหน้าได้เนาะ
นอนแล้ว
นอนบ่แม่
นอนแล้วครับเนี่ยนอน
นอนก็ยามดำหน้านะ
เออ
มันกลางไหว
นอนค่ายดอกพ้นพ้นมันสาดไม่ได้ดอกมันต่ำทางน่ะก็ต่ำโลกอันนี้ก็ต่ำพ้นสาดไม่ได้
นะ แม่สิ
บ้าพ้นสิบ่สาดเฮ้ย
ได้ได้เบิด
แม่สิไปขอใหม่อันนั้นเด้นะพ่อสู้ มาจีไอ้แต่นี่เด้มึงห้าวมันนี่ก็ไปสิเอาผ้ายังดำๆนะนาง
เออผ่าตั้ง
ผ้า ผ้ากันแสงอันเด้ขังในหนาเฮือนนั่นเด้
เออ
มาขังพ่อมาให้มันกันมันสาดเขานะไม่เขามันมาทางนู้นก็เปียกเด้อ
หักเย็นดีนะแม่เนาะ
เย็น
อืม
เย็นคักอะไร
สักกะซีกับเบิดซ้ำนี่ละแม่เก็บมาแอบเลยเด้ ซ้ำนี่ก็พอแล้วญาติแต่ซ้ำนี่มันมาเนาะนะทางนี้ก็บ่ปานใดเนาะ เอาผ้าดำ
แม่น
กันอะไรกัน
แล้วแอบ
มั่งเห็ดใหม่บ่อยๆนะพ่อใหญ่
รสชาติ
ห่างเบิ
เออ
ไหม้เบิดได้
ด
ไปมาแล้ว
เด้ไม่อันเก่านั่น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 ที่กองไว้ยังเสาเสาน่ะแม่นเบิดน่ะ
หักหมดละ
เด้เสาเก่ามันน่ะดอก
เฮ็ดใหม่เบิดได้นี่เช้าเซอเราเปลี่ยนใหม่เบิด
เออ
ไปเอาน้ำมันเด้เอาน้ำมันป้าเป๋เด้ใหม่นะ
หมด
แม่นโอ้
แล้วว่าเอาเด้อพ่อใหญ่เจ้าเช็ดเทียงใหม่จนเสาเจ้ามาดอกเลยแล้ววะ พาตัดเอาแล้ววะนะ แม่นบ่ล่ะเสาเก่า
แม่นเบิดละว่าพอ
แม่นเบิดน้องไม่ใหญ่
มันอะไรเนี่ยแม่นหมด
มาแต่นายายแปรเบิด
แม่นเบิด ไม่เป๋นี่เด้ไม่แดงไม่จิกแม่น แม่น อันนี้ก็หมุนจอดรถ
แม่นเวลานั้นก็เอารถทองรถไถเข้ามาตากผ้าเนาะ
ทาง เขาแม่นแหละ
อืม
ทางนี้แม่จอดนะ
ตากเครื่องตากของเวลาอัน
ทางนี้ก็ปุ๊บโพดตัวนี้ค่ะขึ้นมา มันสูงสูงนะนะก็สิแอบนี่ แอบมองแม่สิเฮ็ดน้ำกินหั่นเด้ บ่แอบสิได้
อืม
แอมหนึ่งเข่านะแม่
ครับพ่อ แม่นทางนี้ก็ขังมานี่ แม่นบ่ซั่นน่ะ
อืม
เขาก็กันแน่เขาก็จงทางเขาหันแม่ว่ายามฝนตกก็สิบ่ไข่บ่ นึ่งเขาอยู่นี้ อยู่ตารางนี่
อืม
ไม่มีกินก็ไว้นี้ อ่ะ
แม่บ่แอมให้ก็เย็นนะแม่น่ะ
ฮะ
ให้ก็เย็นตัว
เนี่ย ฝนไม่ยานฝนยามฝนตก
เออ แอมเลยดีแหละ
อืม
ฝนมาเช่นนั้นไรสินะเปียก
อันนี้ก็มันยังสิเข้ามาอยู่
แล้วนี่แล้วนี่ก็เอาเขาแล้วมันก็เอาผ้าขังฉันก็เอาผ้าตั้งขังยามฝนมาเขาก็เอาลงเอาลงยามฝนเช้า
เอามาพันแซงเขา
อืม
ก็หือขึ้นมันนี่นะนี่จะว่าตีใหม่ใส่นะ
แม่น
ตียังตีพวกกันมันนั่นพระนั่นนี่เด้ หอยกันมาปีนขึ้นเสาบ่
เย็นสบายได้อยู่ล่ะเย็น
เอาอย่างนี้ นะ
อืม
มานอนเย็นอยู่พี่ค่ำแล้วก็เมื่อ
สรุปว่าได้เลยรถต้องมีผู้มาส่งน้ำมันอยู่
นี่มี
หาย
มาบัดน้ำมันรถเบิดเลย
ทั้งนี้ก็สิเอาผ้าใบตองไม่แอมเว่ากับพ่อใหญ่นั้น
อืม
ไปขอใหม่ไปบ้านจังลำนึงแล้วก็ชานชานผ้ายังตามมะกอกนี่
อืม
เขาก็เก็บใบตองมาขังใส่แต่สมัยโบราณก็เฮ็ดนั่นแหละพ่อแม่เขาเฮ็ดนั่นแหละ เขามาขัง ไปสิจงนั่นนั่นบ่ปกเอี่ยมบ่บ่พ้นมา
ไปทางอีเตือกเขาเลย
โอนมาก็มาสิเบิดเลย
โอ้มากลางทางมันหมดน้ำมันมัน
อันนี้
เนาะ
จ้าก็ว่ามันเป็นยังเด้น้ำมันเบิดบ่
เอ้าแม่ก็ถามว่ามันหมดน้ำมันบ่
ตั้งนี่ก็จะเอาผ้าตั้งแอมอีกแน่นางเฉย
จักแหละเนาะ
อืม ว่าถ้าท่านบ่แอมก็ยัง
คนมาสิบ่เปียกนี่บ่นั่น
เขาหม้อบ่เขาบ่เขามันต่ำ
แม่นบอกแล้วบ่บ่
ไปแอมเบิดมันกระทืบแล้วแม่
มันก็สิฮอดนี่แหล้วเนาะ
เออบ่
อืม
ยางเขาก็เนาะ
บ่เขาบ่เขา
บ่ฮอดบ่ฮอด
ทางน่ะบ่แอมก็ยังมันบ่เขา
บ่เขาก็บ่แอมได้เฮาก็ บ่อยากฮ้อนก็ได้เลย
เอาไว้ก้มสอบมื้อนั้นนี่นะ
แม่น เฮาก็บ่อยากแอมก็
บ่เขาตัวนั้นมันต่ำแล้วบ่แอมก็ยัง
ปีนี้ยังได้เฮ็ดแล้วเบิดทงอยู่
เออ
ไปแม่น
เอาให้มันแล้วก่อนนะ
อ่ะมันแล้วเบิด
เอาเบิดนั่นนะ
พี่ก้ายนี่ใส่แต่ให้เดียวนี่แกงแกงแกงเนาะ
แม่ แม่นี่บอกผู้ใหญ่
เป็นทิศ
เราเมื่อยนี่นะ
เว้ยเราได้ข่าวหน้าให้นี่แล้ว
เขาเอ้ยว่าหน้าถงหน้าเขาได้ไห้
แม่เราได้ข่าวนี่
ได้เช้า น่าเดียว
อืม อืม
ทราบสอบได้ป่ะพ่อ
ถ้าดอกไม่ใหญ่เราก็
ได้เลย ได้เลย
เรื่องเห็นหน้าเจ้าก็สูอยู่เจ้าก็อดกระทนได้อยู่เนาะเพอเคยใช้หน้า
ได้แม่นะ
แม่เราก็เคยสู่เฮ็ดหน้าตลอด
เคยเฮ็ดเรื่องเรื่องอันเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ว่าแม่ผู้นึงแล้วก็บ่ได้ว่าหย่องเจ้าของดอกนาง
อืม
ก็บ่เฮ็ดได้นะคำมันแดดแน่ก็บ่ได้แล้วน้องไผก็สิสู้ได้บ่ได้แดดแดดมันร้อน
แม่น แม่นแม่
คันอากาศวันนี้ก็หาจนหิวข้าวบ่ได้จังคือ บ่
โอ้ยเฮ็ดของตัวเองไงเอ้ยเฮ็ดฮักโฮมตัวเองหลายเมื่อยก็ขึ้น
แล้วก็ บ่ได้อยู่ดอกเฮ็ดก็ดี
เมื่อยแล้วก็ขึ้น
เมื่อยก็ขึ้นคือว่า
คอยดำไปพร้อมบ้านพร้อมเมืองมันก็แล้วแหละ
แม่น
เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเท่านั้น
มันบ่ปวดหลังปวดเอวว่าก็ส่วนมากแล้วมันปวดเอวอยู่แล้ว มา กะ
ไปนี่แหละ
ไปก็บ่ได้
อย่าแต่ทางนี้แหละนี่อย่าแต่ทางนี้แล้วมาบัด
ฝนเนาะ
มัน
ก็ว่า
แม่น
ทักมาแต่พุ่นถึงพี่ปั๊บโลด
ก็ผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิเอาไม้ไปใส่หันเพิ่นว่า ไม้ใส่หันแล้วก็สานไม่ต้องเลย
อืมซ้ำไปต่อขางละแผ่นนะลง
ว่าจะ
มันนี่เนาะก็มาแอมข้างนั้นแอมข้างนี้พอดีว่ามันล้มเฮือนรถเขามาเนี่ยนาง
อืม
ทางข้างนั่นเด้
หนังสือชิบแอบนะตัวนี้สิเอาแต่อัดแต่ตัวนี้นี่อย่า
เออ อัดตรงห้องนี่นะเดี๋ยวเวลาคนมากเอาผ้าตังลงเว้ากันนะ
เพิ่นสิเพิ่นบ่ได้ถือข้าวมาพี่น้องเฮาก็ได้ว่าสองตายายถือข้าวมา
บ่
คือแล้วนี่อยู่บ้านนะโทรมาโหลดมาตรงโรงเรียนนะ ร้านนั้น บักหน่อยเลย
โมน้อย
ไปเลย ครับน้ำ โอ้กินน้ำ ว่าจ้ะ
อืม เย็นเด้เนาะอยากมานอนเย็นเด้คือสิหลับค่ะ
อ่า ลงไปได้ว่าจะนอนรับเลยรับ
มันร้อนๆนะแม่ออกมานอนซะพอจังจะทุกจังจะออกมาว่ามันเย็น
ว้าว
อยู่กลางทุ่งกลางท่า
เอามาแล้วอุ่นก็มานอนเมียกับคนมาที่หมอ เมียกับคนมาแล้ว
ไอ้แจ้งว่าได้มาเฮ็ดซอยบ่
บ่
มาแต่เสียไปคนน่ะ
เปิดบ่วง
มาแต่มือเดียวนั่นแหละ
นี่นะนักสองกระปัวแรกๆนี่ห่อเสาน่ะ
เออ
วานบ่
ตัวที่สองกะผู้ใดเอ้ยผู้เสียกระปัว
เออ
บ่กดโทรผมบักลุย
โอ้มันเฮียยังเบอร์มันน่ะโทรศัพท์มันอยู่ในเฮือน ไข่บ่นางคือเจ้าว่า
ไข้กว่าเก่าเลยแม่
ไข่ก็ปีกายอยู่บ่
โอ้ยคนละอย่างกันเลย
ฮะ ตัวนี้มันสิซับผักใส่ เด้นี่ นี่ดอกนี่ก็สิเสียปูนเข็มนี่นะนี่กระปูน้อยๆอีนะกระปูเข็มแล้วเนาะตีนี่เนาะ
แม่น
โห
เด่นกระปูเข็ม ถ้าไปเฮ็ดที่นี่ไม่ใช่
ยายแล้วผัดรู้จัก แนะนำนั่นนี่เนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะพี่น้อง
อันนี้เพราะว่ามันดอกเลยเด้เนาะหลายปีแล้วก่อนแต่แม่บ่ทันมาอยู่ได้เนาะ
แม่น
มันดอก
อืม
แม่นเท่าไรปีผู้บ่นี่
ได้
ใช่
นี่เตียงนี่พ่อ
นี่
โอ้แต่หึง
แล้วก็สิงัดออกกับตัวไม้ใส่นี่ตัวนี้บ่ใส่บ่ได้เลยลมปอง
<laughs>
ย่างขาหัก
นั่งขาเลยซ้ำน้ำมันมากเนาะ
แม่น
ขาหักท่านเมื่อนอนก็นอนได้
นี่ก็นอนแล้วแหละ
ไม่นอน
นอนรับตื่นหนึ่งจากเมื่อก็ได้
มาชมเสียงตัวใหญ่ว่ารู้
วู้หมอน
รับพันปีก็ยาก
เย็นคัก
นอนเก่าไม่แล้วมันมันมอนมอนไหม
มีมอนใหม่อยู่
โอ้โหเย็นนะพี่
มานอน
มันก็พอนอนแล้วเนาะหิวนอนมามานอนเมื่อคืนนี่แม่บ่ได้ไปเบิ่งน้ำเรื่องมาแม่
ไก่โคตรเลยไป
ดีแล้วบ่ไปคนร้ายก็ดอกกระเดีย
ขั้นไปแล้วพอล้านน่ะขึ้นมักเชื่อเด้อนั่นมักลุยมันก็เที่ยงคืน
โอ้ยมักสไลเดอร์ก็ได้ เมื่อคืนนี่นั่น
เกือบชั่วโมงเนาะ
เกือบบอก
คนให้น้ำแซวๆ
อ๋อได้ยินอยู่พอพอใหญ่เราเบิ่งในโทรศัพท์
เออเขาไล่สดนะนะพ่อ
แล้วก็มาเบิ่งดูเราว่าเราเอิ้นยายยายมาเบิ่งอันนี้เราว่า
เอามักสไลเดอร์นาน
มันฮุบเอาเด็กน้อย
มันฮุบเอาเด็กน้อยมันจูบดิบัดนี้เพราะว่าไฟอัน
เออว่าละ นี่เสียง
ไฟดับพี่น้องไฟดับกระทันหัน
ยังให้ ละหลังละหลังอยู่
นี่เสียงหายแซวแซวไปจักแม่จักลูกหายหากันเนาะ
แม่นให้หากัน
เป็นนั่นบ่ไหวแล้วนั่นว่ะนี่แต่เฮาบ่ไปยังว่ะ
เป็นตาหน่ายยังวะ มันมันมันจูบเนาะเด็กน้อยเพิ่นลงบ่ทันติ
เออแม่น คันซ้ำเขาน้องวานคือจังว่ามันหูจักทางออกอันนี้น้อยสิหูจักบ่ได้หน่อยดำ
แม่น
ปีสองปี
มันจะมาจูบเอาเด็กน้อยลงอัน
ไอ้แต่แม่หายแซวอยู่
สไลเดอร์นะ
นี่ได้บ่
เขาเจ้าไล่สดหายกันสนั่น
มันบ่เป็นหยังบ่ได้หน่อยแล้วออกมานะ
บ่เขาเจ้าเอาออกทัน
เออ
มันโปกไว้เด้ มันมันใหญ่เนาะมันน้อยสไลเดอร์
อุ้ยมันน้ำมูกก็เกือบแล้วบ่
น้ำมงที่ตอนนั้นนี่วันที่
บ่
โอ้ย
วันที่เก้าหรือวันที่สามสิบ
อีวาน วันที่
เก้าแล้วไฟดับฝนตกเนาะ
วันที่เก้านั่นบ่ทันได้ลิ้น วันที่สามสิบพี่เขานั่งพิมพ์กับอัน
แม่นบ่ เออไปบ่แต่ยังบ่แรง
อีแตงโมไปหันเด้
อืมน้ำหวาน
กาเกือบสมัวเลยอีแตงโมก็อยู่น้ำอีฮิปน้ำอีวาน
อืม
บัดอันอีหอมก็อยู่น้ำอี อีวาน
มันก็
มันโยกหรืออีวานจับมุดทั้งช่องโต้นลงเลย
คิวช่องขางโตนเลยนะคะยังมีผู้ใหญ่
มันโยกไว้เนาะ
โยกไว้ เมื่อปล่อยลูกโป่ง
มันก็อยู่นอกมันบ่ได้ขึ้นอยู่เทิง
อืม มันสิเราเห็นน่ะ
คันอยู่เทิงพุ่นหวายออกน้ำบ่ทันอยู่ดอก
เออเราว่าอะไรนะ
มันโหลดเข้ามาบ่เฮ้ย
บอกลูกบอกหลานเขาเอาน้ำมันมาให้
อันนี้ อันนี้น่ะมันไปมา
เด็กผู้ใหญ่เราเห็นบ่
อันนี้แม่นล่ะ
ปะใครพอก็ยังมากินข้าวแหละเที่ยงเลย
เอาไปสิเมื่อคือกัน
กำลังกำลังว่าสิรับก่อน
สิงัดไม้งัดไม้แล้วอะไรสิเมื่อวะ
คนหามือก็สิออกมา
พาพี่น้องพบพ่อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนพี่น้อง กลับสบายดีเด้อพี่น้อง
แกงกิน